ตีไม่ตรงอีก เมื่อกี้ทำท่าจะกัดอยู่นะครับถ้าตีเลยอ่ะอาจจะได้ตัวเลยนะครับ ผมว่ามันขัดกล้องอยู่ เนี่ยตรงเนี้ยอุ้ยกัดแล้ว อุ้ย เอ้ย คายก่อนเฉย สภาพเหลือเชื่อมันคายก่อนนะครับ วัดพร้อมโดด วัดปุ๊บโดดปั๊บเลยแบบนี้ก็ไม่ได้ตัวนะครับ ไปไล่สายตึงแล้วทำท่าจะวัดนะครับพอวัดง้างปุ๊บ โดดเลย ก็เลยไม่ได้ตัวเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สายไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ด้วย ไม่ใหญ่ก็ไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่ นะ ไม่น่าพกสวิงเข้ามาเลย พกสวิงปุ๊บ นั่นแหละรู้เรื่อง ความหมายจะลดลง 25% กาย ตัวเดิมหรือเปล่า เฮ้ยสวยอะกัดเบามากเลย แต่ว่าไซส์งามเลยนะครับ ไซส์เป็นขีด โอ้โหไซส์เกินขีดนะครับไซส์งามนะครับ เดี๋ยววนใครแอบดูหมายเปล่า กัดเบาๆปลาอ้วนตับเลยนะครับนี่แรปเตอร์ ก็พกสวิงก็ไม่มีผลแล้วครับตอนนี้ คนมันหมานเหยื่อ หมานครับผม ไปเคาะ เรียกปลาได้ดีมากครับปลานานะครับลองดูนะครับเหยื่อตัวน้อยครับผม ก็ถ้าเหยื่อตัวน้อยแล้วเสียงดังก็ คือ ทำให้ปลากัดง่ายนะบางทีเหยื่อตัวใหญ่บางทีปลามันก็ไม่ค่อยอยากกัดเท่าไหร่ครับ ยิ่งปลาไซส์มินิก็จะกัดยากแต่ว่าอันนี้เหยื่อน้อยเสียงดัง นะครับอย่างที่เห็นเลย เป็นแต้มนะครับแรปเตอร์นะครับ ของต้องมี ไม่มีไม่ได้ละ กัดดีขนาดนี้ครับผมกับปลาช่อนท้องนา ฝากไว้ครับผมมีวางจำหน่ายทั่วประเทศ สุดยอดครับผม แอบไปเติมพลังแล้วครับไม่ไหวครับผม ไปหลบร่มแล้วก็ไปนั่งกินข้าวเหนียวเติมพลังเพื่อมาชาร์จแบต เล่นปลานาต่อ คือที่ผมตีตรงเนี้ยมาทำตรงเนี้ยเพราะว่ามันมีดันน้ำอยู่ตัวหนึ่ง ดันไปดันมาหายนะครับ ก็ไม่รู้ว่าหายไปตรงไหนนะ ก็เลยแบบนี่ไงต้องซ้ำ โดนอีกแล้วต้องซ้ำ อย่างที่ผมบอกครับ มันมีดันน้ำอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเดียวกันป่ะนะคือปลามัน รอบแรกรู้สึกว่ามันจะระแวงครับ มันดันมาดันมาผมตีย้ำไปหลายรอบมันก็ดันดันไม่กัด ก็เนี่ยครับ ปล่อยไว้สักพักแล้วกลับมาตีครับ ไปเติมพลังชาร์จแบตเรียบร้อยแบตเต็ม โดนเลย เดี๋ยวผมเอาก่อน นี่ครับแรปเตอร์ครับ คือถ้าปลามันระแวงครับผมไม่แนะนำให้ส่งนานนะครับเพราะว่าถ้าส่งนานนะ โอกาสขายสูงแล้วก็ เนี่ยครับโอกาสขายสูงก็โอกาสที่จะไม่ได้ปลาเนี่ย50-50เลย อันนี้มันกัดปุ๊บก็พอรู้ว่ามันอยู่รถคันใส่เลยนะครับ เวลารถคันนะครับคือแนะนำนะครับคือรถคันแล้วอะ สายเนี่ยสายอย่าเพิ่งตึงนะครับพอรถคันโน้มไป ข้างหน้าครับสายต้องหย่อนท้องช้างนะครับเวลาวัดอ่ะมันจะกระตุกเกือบสุดนะครับมันจะพอดีครับมันจะตึงครับแล้วทำให้เข้าครับสำหรับมือใหม่นะครับที่แบบ ฝึกตกนะครับก็ มีทักเข้ามาเยอะครับทักเข้ามาถามแบบว่าทำไมวัดไม่ติดวัดไม่ติดก็ คันก็มีผลนะครับคันอ่อนวัดปลาไม่ค่อยติดนะครับสำหรับกบยางนะครับบอกไว้ครับบอกไว้ก่อนเลยคือ การวัดกบยางเนี่ยคือถ้าคันอ่อนปุ๊บเนี่ยมันเหมือนมันไม่มีแรง กระตุกของยางครับทำให้ไม่เข้าเนื้อนะครับ ก็ เขาบอกกัดเป็น10เลยไม่ได้ตัวครับก็ทักมาถามผมผมบอกว่าถ้าคันแนะนำสัก เอาเกือบ10 20ครับเอาเกือบ แต่ว่าไม่เน้นคันแบบ คันแบบ UL คันอ่อนๆนะบางทีคนก็ใช้คันอ่อนที่วัดปลากัดดียังไงก็ผมว่าโอกาสที่มันได้ตัวนะมันน้อยมากเลย คันมันย่วมนะมันน่วม พอวัดปุ๊บมันไม่เข้า ผมก็ใช้เป็น10-20ครับ กบยางครับก็กัดชัวร์เลยผมก็มีอยู่คันนึงคันอ่อนอ่ะผมว่ามาใช้บางทีกัด 4-5 ตัวเงี้ยก็ ส่วนมากก็ได้ตัว2ตัว <laughs> ก็ขนาดผมวัดแรงนะครับก็นะครับการวัดมีผลมากพอวัดปุ๊บเนี่ยคันมัน น้ำหนักมันอ่อนอ่ะคิดดูเราใส่เร็วปุ๊บคันมันก็ยวบ พอมันจะสปริงปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เข้า นะครับนี่แรปเตอร์นะครับ โอเคครับผมรู้เรื่องนะครับกับปลาช่อนท้องนา ยังได้ผลดีนะครับ กับปลานาครับตอนนี้น้ำก็ท่วมอยู่ครับก็นะครับลองดูได้เลย ขี่ลัดเลาะหาตามบ้านนะครับส่วนมากแถวนี้น่าจะท่วมหมดแล้วมั้งท่วมทั่วประเทศเนี่ยตอนเนี้ย ก็ แถวน่าจะมีน้ำนะครับ บางพื้นที่ก็ท่วมเยอะเกินนะครับท่วมมิดบ้านกันเลยก็ ดูแลกันด้วยนะครับ โอเคครับผมแรปเตอร์ สุดยอดครับผมฝากด้วยครับผม